มาค่ะทุกคนวันนี้พี่อุ๋ยมาตำแตงอีกแล้วจ้า ตำแตงเจ้าเดิมอร่อยแซ่บๆค่ะก็เริ่มจากการกระเทียมกับพริกค่ะเผ็ดมากน้อยก็แล้วแต่เราค่ะตำลงไปเลยค่ะโขกโขกโขกตำตำตำไปค่ะจนละเอียดพอดีแล้วหยาบหยาบประมาณนี้นะคะพี่อุ๋ยก็จะตามไปด้วยมะนาวค่ะมะนาววันนี้พี่อุ๋ยใช้มะนาวหนึ่งลูกนะคะประมาณสามซีกอย่างเงี้ยค่ะขอตวงหน่อยนะคะเพื่อความเนียบค่ะ <laughs> แล้วก็น้ำปลาค่ะให้น้อยกว่าน้ำมะนาวนิดนึงค่ะใครจะมากน้อยก็แล้วแต่เราเนี่ยค่ะปลาร้าหนึ่งทัพพีไปเลยค่ะผงนัวนิดหน่อยนิดหน่อยคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะจากนั้นเนี่ยค่ะใส่มะนาวใส่ไปเพิ่มความหอมตามไปด้วยมะเขือเทศแล้วก็แตงกวาที่เราสับหั่นไว้แล้วค่ะจากนั้นก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะโขกโขกโขกตำตำตำโขกโขกโขกตำตำตำให้เข้ากันนะคะเดี๋ยวมันไม่แซ่บไม่นัวก็ได้แล้วค่ะตักใส่จานพร้อมกับไข่ต้มสักสองฟองค่ะเตรียมผักไว้รอเลยก็ได้แล้วตำแตงปลาร้านัวๆแต่งหน้าด้วยกุ้งแห้งนิดหน่อยค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะตำแตงไข่ต้มพี่อุ๋ยเป็นไงล่ะน่ากินไหมล่ะมามาจ้ามาจ้า